คิกบ็อกซิ่ง100%
เป็นคิกบ็อกซิ่งอย่างเดียวเลย
ผมจะเอาคิกบ็อกซิ่ง100%
โอ้
มวยไทยก็ใครจะต่อยผมผมได้หมดผมพร้อมอยู่แล้วคิดว่ามวยไทยผมพร้อมอยู่แล้วผม complete แล้วมวยไทยอ่ะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมต้องการ คิกบ็อกซิ่งผมนอนไม่เคยหลับเลย
อืม เอานี้ผมถามนิดนึงถ้างั้น เน้นหนักไปเรื่องอะไรอย่างเช่นคิกบ็อกซิ่งก็หลายอย่างเนาะเรื่อง step การ footwork การออกหมัดอันนี้หรือว่าทุกอย่างเลย
ตอนนี้วางแผนเปลี่ยนใหม่หมดแล้วผมวางแผนหมดแล้วไม่บอกแล้วกันแล้วรอดูแล้วกันครับ
นะ โอ้
ผมวางแผนหมดแล้ว
แต่ครั้นี้เหมือนกับว่าอย่างที่เรารู้นะหลายคนรู้นะว่าโนอิริจะต้องเจอกับซูเปอร์บอน ในมุมมองของการมองเกมอย่างนี้เกมในไฟต์นี้อย่างไรครับ
ผมไม่รู้ว่าใครชนะแพ้นะแต่ผม ต้องการ rematch โนอิริอย่างเดียว แค่นั้น ผมไม่รู้ใครชนะแพ้ไม่รู้ผมต้องการต่อยโนอิริ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามไม่ได้หายไปไหนนะ ยังอยู่ ยังมีไฟอยู่เดี๋ยวกลับมาแน่เอาคืนแน่ครับ รอดูเลยครับเป็นกำลังใจด้วย ครับ
ขอบคุณมากครับกันขอบคุณ
ครับพี่